สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาฟังเรื่องราวอันลึกซึ้งจากธรรมปทัตถกถาที่สอนให้เรารู้จักแยกระหว่าง ความรู้กับการปฏิบัติ เรื่องของพระโปฐิละเถระผู้ที่เป็นที่รู้จักในนามคัมภีร์ใบลานเปล่าครับ ตอนที่หนึ่งพหูสูตรผู้ติดความรู้ ในสมัยพุทธกาลมีพระภิกษุรูปหนึ่งนามว่าพระโปฐิละ ท่านเป็นที่เลื่องลือด้านความรู้ ท่านสามารถท่องจำพระไตรปิฎกได้แตกฉาน เป็นผู้คงแก่เรียนที่เชี่ยวชาญในพระสูตร พระวินัยและพระอภิธรรมครับ ท่านสอนธรรมะเก่งมาก เป็นที่เคารพรักของพระภิกษุและฆราวาสจำนวนนับไม่ถ้วน ทุกคนเรียกท่านด้วยความเลื่อมใสว่า ท่านพหูสูตร หรือท่านธรรมกถึก แต่ถึงแม้จะมีความรู้มากจนแทบจะกลายเป็นคลังพระธรรมเคลื่อนที่ก็ตาม พระโปฐิละกลับมีข้อบกพร่องอยู่หนึ่งอย่าง คือท่านยังยึดมั่นถือมั่นในความรู้ที่ตนมีมากเกินไป และไม่ได้ลงมือปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ทำให้จิตใจของท่านยังคงมีความทะนงตน และยังไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ตอนที่สอง พระนามที่ทำให้ฉงน พระพุทธองค์ผู้ทรงทราบด้วยพระญาณว่าพระโปฐิละติดข้องอยู่กับตำราและคัมภีร์มากกว่าการละกิเลส จึงทรงใช้อุบายที่เฉียบคมเพื่อกระตุ้นจิตใจของท่าน วันหนึ่ง เมื่อพระโปฐิละเข้ามาเฝ้าพระพุทธองค์ พระพุทธเจ้ากลับไม่ทรงเรียกท่านด้วยฉายาอันเป็นที่เคารพเลย แต่กลับตรัสด้วยพระสุรเสียงหนักแน่นว่า มานี่สิ เจ้าโปฐิละ เจ้าคัมภีร์ใบลานเปล่า พระโปฐิละถึงกับตกใจ คัมภีร์ใบลานเปล่าหรือ ตัวท่านเองเป็นถึงผู้ทรงพระไตรปิฎกทั้งหมดไว้ในอก ทำไมพระพุทธเจ้าจึงเรียกท่านเช่นนั้น พระพุทธองค์ทรงตรัสเรียกท่านด้วยพระนามนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทุกครั้งที่ท่านเข้าเฝ้า ทำให้พระโปฐิละเริ่มขบคิดอย่างหนัก จนเหงื่อการไหล ท่านตระหนักได้ว่าความรู้ที่ไม่ได้นำไปสู่การปฏิบัติจนไม่สามารถละกิเลสได้นั้น ก็ไม่ต่างอะไรกับใบลานที่ว่างเปล่าจากอริยมรรคผล ท่านรู้สึกละอายใจอย่างลึกซึ้ง และความทะนงตนที่มีอยู่ก็หายไปจนหมดสิ้น ตอนที่สาม แสวงหาครูอาจารย์ผู้สมถะ พระโปฐิละเถระเข้าไปกราบทูลพระพุทธเจ้าด้วยใจที่บริสุทธิ์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า ข้าพระองค์ตระหนักถึงความผิดพลาดแล้ว ขอพระองค์ทรงโปรดชี้ทางปฏิบัติที่แท้จริงให้แก่ข้าพระองค์ด้วยเถิด พระพุทธองค์จึงเห็นว่าจิตใจของท่านพร้อมแล้ว